สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ เราจะวงรอบสิ่งที่โจทย์ถาม ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอก เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า แปดสิบห้า ข้อ สอง วงรอบสิ่งที่โจทย์ถาม ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอก เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบข้อหนึ่ง สวนสัตว์แห่งหนึ่งมีนกยูง สามร้อยสี่สิบห้า ตัว มีแกะน้อยกว่านกยูง สองร้อยสาม ตัว สวนสัตว์นี้มีแกะกี่ตัว ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอกตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง สองร้อยสาม ตัวค่ะวงรอบสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ สวนสัตว์นี้มีแกะกี่ตัว มีนกยูง สามร้อยสี่สิบห้า ตัว มีแกะน้อยกว่านกยูง ถามว่ามีแกะกี่ตัว น้อยกว่าต้องทำวิธีอะไรคะ ลบ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า สามร้อยสี่สิบห้า ลบ สองร้อยสาม ทำการลบหลักหน่วย ห้า ลบด้วย สาม สาม แล้วนับให้ถึง ห้า ค่ะ สาม แล้ว สี่ ห้า เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สอง ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วยทำการลบหลักสิบ สี่ ลบศูนย์เหลือ สี่ ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ ทำการลบหลักร้อย สามลบด้วยสอง สองแล้วนับให้ถึงสามค่ะ สองแล้ว สาม เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหนึ่ง ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักร้อยได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ข้อหนึ่งตอบสวนสัตว์นี้มีแกะหนึ่งร้อยสี่สิบสองตัว อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อสองวันนี้แก้วตาอ่านหนังสือได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าหน้าวันนี้อ่านได้น้อยกว่าเมื่อวานสามสิบหน้าเมื่อวานแก้วตาอ่านหนังสือได้กี่หน้า ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอกตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสามสิบหน้าค่ะ วงรอบสิ่งที่โจทย์ถามก็คือเมื่อวานแก้วตาอ่านหนังสือได้กี่หน้า วันนี้อ่านหนังสือได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าหน้าวันนี้อ่านได้น้อยกว่าเมื่อวานแสดงว่าเมื่อวานอ่านได้มากกว่าใช่ไหมคะทำยังไงถึงจะมากต้องทำวิธี บวกประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกสามสิบ ทำการบวกหลักหน่วย ห้าบวกศูนย์ได้ ห้าตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย ทำการบวกหลักสิบ สามบวกด้วยสาม สามไว้ในใจ สามกลางออกมา นับรวมกันสามแล้ว สี่ ห้า หก หก ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ ทำการบวกหลักร้อย หนึ่งไม่มีตัวบวก ยกมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักร้อยได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ข้อสองตอบเมื่อวานแก้วตาอ่านหนังสือได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หน้า อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อสาม ปีนี้โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนทั้งหมด หกร้อยห้าสิบสาม คน ปีนี้มีนักเรียนน้อยกว่าปีที่แล้ว เจ็ดสิบสอง คน ปีที่แล้วโรงเรียนนี้มีนักเรียนกี่คน ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอกตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง เจ็ดสิบสอง คน วงรอบสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ปีที่แล้วโรงเรียนนี้มีนักเรียนกี่คน ปีนี้มีนักเรียน หกร้อยห้าสิบสาม คน ปีนี้มีนักเรียนน้อยกว่าปีที่แล้ว แสดงว่าปีที่แล้วมีนักเรียนมากกว่าใช่ไหมคะ มากกว่าทำยังไงถึงจะมากคะ ต้องทำวิธี บวกประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า หกร้อยห้าสิบสาม บวก เจ็ดสิบสอง ทำการบวกหลักหน่วย สาม บวกด้วย สอง สาม ไว้ในใจ สอง กลางออกมา นับรวมกัน สาม แล้ว สี่ ห้า ห้า ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย ทำการบวกหลักสิบ ห้าบวกด้วยเจ็ด เจ็ดไว้ในใจ ห้ากลางออกมา นับรวมกันเจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง ทำการบวกหลักร้อย หก ไม่มีตัวบวก หก ทดอีกหนึ่งเป็น เจ็ด ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักร้อยได้ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ข้อสามตอบ ปีที่แล้วโรงเรียนนี้มีนักเรียน เจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบที่คุณครูผึ้งมีมาฝากในวันนี้ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง